ท่านกันเลยนะครับ อยู่กับผม ผมเวียเองวันนี้ก็จะมาสอนทำให้คริปเปอร์กลัวบล็อกอะไรก็ได้นะครับ อย่างเช่นบล็อกเพชรอย่างน้อยก็ช่วย subscribe กดไลค์กด subscribe เพื่อต่อไปนะครับ คุณจะเอาภาคอะไรของคุณก็ได้แต่ผมจะเอาภาค15ของผมนะครับ เดี๋ยวนะครับนะ คุณจะเอาบล็อกอะไรก็ได้ผมจะเอาบล็อกเพชรก็แล้วกันนะ แล้วคุณก็ใส่แนวที่ต้องการ เอา ไงเอา แล้วก็คุณก็วางให้คริปเปอร์จะกลัวคุณจะต้องวางเท่าไหนก็ได้ที่คริปเปอร์กลัวนะครับ เดี๋ยวค่อยดูนะครับอย่างเช่นถ้าผมตั้งคริปเปอร์ไว้ตรงนี้มันก็จะตรงนี้ นะครับ นี่จะเพียง เท่านี้